โอเคเบาให้หมด ให้ใบพัดหยุดก่อน อมองที่ทางหน้านะก้าวยาวนะ โอเคเช็คดีมาก ไป ทำเองครับ ทำเองครับเอหลัง อย่าไป up เยอะอย่าไป up เยอะใช้เครื่องเป็นส่วนใหญ่ อ่าพอได้ความสูงก็คลาย control นิดนึงเพื่อให้ความเร็วสร้างความเร็วใหม่คลาย control สร้างความเร็วใหม่ ถูกต้องแล้วดึง up ใหม่ พอได้ความเร็วปุ๊บดึง up อีกนิดนึงมันก็จะยกอ่า โอเคค่อยๆขวาออกครับ อ่าตอนนี้สูงมากนะอ่าเริ่มเบาเครื่องหมด เริ่มดึงครับ เริ่มครับทำทุกอย่างให้ไวเร็วๆ มือเอื้อมไปจับได้เลยไม่ต้องกังวลอย่างอื่นดึงให้มันลงมาครับดึงให้ลงมาอีกใกล้แล้วใกล้ลงแล้วลงนี้อีกดึงอีกดีมากดีมาก ดึงมา น้องหมอ น้องหมอหนุน ดึงมาดึงมาดึงมาก่อนอย่าเพิ่งรีบปล่อย ดึงมา โอเค weight shift ไปทางขวา weight ขวาเยอะๆ weight เยอะๆดีล่มไปแล้วเห็นไหม อ่าคราวนี้ weight ซ้ายเยอะๆ weight ซ้ายเยอะๆอีก เยอะอีก ดี ดี weight ซ้ายเยอะโอเค weight ขวาเยอะๆ เยี่ยมปล่อยครับ ปล่อย control กระตุ้นหน่อย เติมเครื่องไป เยี่ยมมากไปเลยบินเล่นปกติก่อนนะ บินเล่นปกติไปก่อนตามสบาย เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง อ่าดีเลยนะ <laughs> โอเคสูงขึ้นครับแล้วก็บินสูงๆหน่อยแล้วก็บินเล่นก่อนนะเดี๋ยวพี่เอาน้องเขาขึ้นก่อน นิดนึงสร้างความเร็วมาอีก สร้างความเร็ว เอาตัวมายืนนะ อ่าเบาเครื่องเหลือเครื่องนิดๆอย่าไปเบรกเยอะ ลงมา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 อีกเบรกเติมเครื่องด้วยเติมเครื่องด้วยเติมเครื่องหน่อยเติมเครื่องวิ่งดี
โอ้โห
หมุนตัว
สวยว่ะ
ถอยหลังเข้าหาแกนลมวางร่มลง ดึงร่มลงไม่ลง <laughs> หรืออยากจะไปต่อ <laughs> อ่าวางเลยเดินเข้าไปหาเชือกหย่อนครับเวลาจะเอาร่มลงดึงดึงไม่สุดดึงเบรกให้สุด เดินเข้าไปหาเชือกหย่อนเออเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปเยี่ยม เยี่ยม <laughs> ฮะ
สวยนะ
เออ โอเคใบพัดหยุดปุ๊บกางแขนออก อ่าอย่าโดดนั่งอย่างเดียวเนาะ โอเคพร้อม ป่ะ เล่นตั้งร่ม เอนหลังเอนหลังเอนหลังครับเอนหลังเต็มมือข้างหน้า เยี่ยม ค่อยๆไต่ขึ้นไป ค่อยๆไต่ขึ้นไป เวทขวาออกค่อยๆเวทขวาออก สวยงามค่อยๆออกขวาครับ ไต่ขวาขึ้นไปเรื่อยๆเยี่ยม เยี่ยม อ่าตอนนี้ไต่ขึ้นไปได้เลยครับตามขนานรันเวย์ พี่เจใช้ช่องเดียวกับน้องดรีมนะครับ อ่าน้องดรีมแยกคำสั่งให้ออกนะครับ เดี๋ยวพี่เจ take off แล้ว มีลมพี่สบายๆ ไม่ต้องรีบ อ่าเลี้ยงเลี้ยงร่มได้สบายๆมีลม อ่า reverse นะครับแต่งร่มให้ดี อ่าลองทำเองเลยครับ เอาให้นิ่งก่อนนะครับแล้วค่อยหมุนถ้าไม่นิ่งไม่หมุนนะครับ มีลม reverse สบายๆ โอเครันเวย์เคลียร์เริ่มได้เลยครับ ถอยหลังถอยหลัง อ่าเอาให้นิ่ง เดิน ไป ทำเองเลย เอนหลัง เอนหลัง อ่าอย่าไปเบรกเยอะใช้เล็กเครื่องเป็นส่วนใหญ่อย่าเบรกเยอะเติมเครื่องขึ้นไป อย่าเบรกเยอะต้องเติมเครื่องครับเติมเครื่องขึ้นไปเรื่อยๆอย่าไปเบรกเยอะ เอาเครื่องดันเป็นส่วนใหญ่น้อง อ่าพลิกเอียร์แล้วฝึกเวทเลี้ยวข้างๆไปเรื่อยๆซิกแซกซ้ายขวา ทุกอย่างทำให้เร็ว เริ่ม big ear ดึงไม้หมด ถูกต้อง เวทขวาไปได้เลยครับ เวทขวา อ่า บินขวางลมไป เนี่ยพอไปขวาปุ๊บ นั่งเบียดซ้ายไว้ให้ตรงแกนลม แค่นั่งประคองซ้ายไว้ครับ นั่งเบียดซ้ายไว้ ให้ตรงแกนลม ซ้ายให้แกนลม โอเค กลับไปทางด้านเดิมครับ เลี้ยวกลับไป เวทเยอะๆ เวทซ้ายเยอะๆเลยครับ เยอะๆ เยอะๆอีก ขวางลมไปเลย เยอะๆอีก ไปอีกทิศหนึ่ง ขวางลมเยอะๆ เยอะๆไปอีกทิศหนึ่ง ถูกต้อง พอเข้าขวางลมไปครับ ขวางลม โอเค พอขวางลมปุ๊บเวทขวาไว้ โอเค เลี้ยวเข้าหาแกนลม กระตุ้น ปล่อยกระตุ้นครับ กระตุ้นปีก เริ่มต่ำลง กระตุ้นปีก เติมเครื่อง เยี่ยม ไป เยี่ยมมาก เติมอีก เอาให้นิ่ง เติมอีก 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 มือช้าๆ เติมอีก เติมอีก ดี เติมอีก ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ให้ระดับเท่าเดิม ให้ระดับเท่าเดิม มือนิ่งๆ ดี ช้าๆ มือต้องช้ากว่านั้น ไปเติมเครื่องขึ้นไป เร่งเครื่องขึ้น คลาย control เร่งเครื่องขึ้น เร่งเครื่องขึ้น เร่งเครื่องขึ้นอีกครับ อ่า ดึง up นิดนึง พอมีความเร็วดึง up มันก็ลอยแล้ว อ่า โอเคครับ เลี้ยวซ้ายเข้าครับ เลี้ยวซ้าย เยี่ยมมากน้องดรีม เยี่ยมมาก เหลือเครื่องนิดนิดนะ เยี่ยม กระตุ้นครับ ไป เยี่ยม ทิศทางดี ทุกอย่างดีหมด น้องดรีม เติมเครื่องขึ้นไปได้เลยครับ เยี่ยมครับ น้องดรีม เยี่ยมมาก สวยงาม อ่า พยายามออกขวานะ เลี้ยวขวางนะ ซ้ายมีร่มตามหลังอยู่ อ๋อ หมอชินทุกเอีย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวน้องดีมแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ดูหมอชินแป๊บนึง เยี่ยม ทำได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ หมอชินเยี่ยมมาก เนี่ยเราก็ลงมาให้ได้ระดับที่เราต้องการ แล้วเราค่อยกระตุ้นใหม่ เยี่ยม ดึงร่มช้าเลยน้อง ดึงร่มช้าทันที สวนลมดึงร่มช้าทันที อ่า จะได้ฝึกหลายๆอย่าง ดึงร่มช้ารักษาระดับ ดึงร่มช้ารักษาระดับ เวลาเราบินผ่านทางเนี้ย สังเกตกรวยลมเริ่มมาทางไหน ลมมาทางทิศไหน ดีดึงร่มช้ารักษารักษาระดับเอาให้นิ่งเอาให้นิ่ง อย่าให้เหินอย่าให้ตก อ่าอยู่ที่การใช้รอบเครื่องให้ อ่าลองลดระดับทีละนิดสิ ค่อยๆลดเครื่องลงทีละนิดช้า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 ๆไม่ต้องเร็ว เยี่ยม เยี่ยมมาก ไปไปต่อครับ เดี๋ยวรอบหน้าหมอชินขอลงนะครับ รอบหน้าลงนะครับ อ่าก่อนที่จะ take off เร่งเครื่องก่อนแล้วค่อยๆคลาย control สร้างความเร็ว เร่งเครื่องก่อนครับให้เครื่องไปก่อนให้เกิดแรงผลักเยอะๆก่อนแล้วค่อยดึงง่าบ ถ้าน้องไม่เร่งเครื่องแล้วไปดึงง่าบมันกลายเป็นเบรกครับ เติมเครื่องด้วยนะ เติมเครื่องด้วย เติมเครื่องครับ ตามลมมันเร็วน้องเติมเครื่องแล้วเดี๋ยวเลี้ยวมาหาพี่ใหม่ เติมเครื่องแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามา เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมา อ่าบินรักษาระดับมาหาพี่เลยน้อง เยี่ยม ซ้ายเข้าไปลึกหน่อยเดี๋ยวไม่ตรงลม ซ้ายลึกๆหน่อยเดี๋ยวค่อยมาขวาใหม่ อ่าค่อยๆมาขวาเยี่ยมมาก มาเติมเครื่องมารักษาลม ระดับให้ได้รักษาระดับให้ได้ มาใกล้ๆลงมาอีกนิดนึง ดึงร่มช้าด้วย รักษาระดับรอบเครื่องให้ดี ทิศทางให้ได้ ถ้าตกเติมเครื่อง ขวาครับลมมาทางขวาน้องลมมาทางขวา <laughs> โอเคขึ้นสูงครับ ลมมาขวานิดๆ ตอนนี้หมอชินกับ น้องดรีมบินอยู่ครับ หมอชินน่าจะใช้ big ear เพื่อจะลดระดับความสูงลงมา เริ่มแล้วครับ big ear แล้วเรียบร้อย เยี่ยมมาก อ่าหมอชินเยี่ยมมาก ถ้ายังสูงอยู่ซิกแซกครับหมอชินขอซิกแซกหนึ่งรอบ ซิกแซกได้เลยครับไปขวาก็ได้ไปขวาเลยเยอะๆลดระดับความสูงครับ ที่จะให้ low pass มาต่ำๆ อ่าซิกแซกเอาการซิกแซกเป็นการลดระดับความสูงซิกแซกได้อีกครับ อ่าลงมาอีกพี่จะให้ low pass ต่ำๆดึงร่มช้า โอเคเริ่มดึงร่มช้าเลยครับ ลงมาอีกครับดึงร่มช้าแล้วลดระดับลงมาอย่างช้าๆทิศทางให้ตรงด้วยนะครับตรงพี่เป๊ะเลยทิศทางลม ดึงร่มช้าเอาตัวมายืนด้วยนะ อ่ายืนพร้อมวิ่งนะ ลดระดับลงอีกนิดนึงเอาให้นิ่งครับเอาให้นิ่ง ซ้ายมาครับซ้ายมา ซ้ายมาอ่าให้ตรงให้นิ่ง ดีค่อยๆลดระดับช้าๆมาใกล้ๆพี่มาลงแตะที่พี่ให้ได้ อย่าลืมพอใกล้ถึงพื้นเติมเครื่อง ห้ามลดระดับห้ามลดเครื่องเร็วนะครับเอาให้นิ่งกว่านี้เร็วๆเอาให้นิ่ง เอาให้นิ่งกว่านี้ ลดระดับช้าๆนะ มามาอีกอย่าลืมลงมาอีกลดเครื่องลงทีละนิด ทีละนิดทีละนิด ทีละนิดทีละนิดเบรกเพิ่มเร่งเครื่องรับเบรกเพิ่ม วิ่งดีมากดึงเบรกสุดหมุนตัว ระวังน้ำระวังน้ำเอาร่มลง เยี่ยมมากเดี๋ยวถอดเลยน้องแล้วเก็บ เยี่ยม มาขวานิดๆ โอเครักษาระดับไว้โดยการเติมเครื่องขวาครับลงมาขวานิดๆถ้ามันรู้สึกมันแรงยกน้อยเติมเครื่องข้างหน้ามีว่าวนะ เติมเครื่องขึ้นครับข้างหน้ามีว่าวค่อยๆ อ่าตัวมายืนยัง เอาให้นิ่งน้องเอาให้นิ่งพอใกล้ถึงพื้นไม่นิ่งเลยอย่าไปดึงช้ามากจนเกินไปเติมเครื่องมาเติมเครื่องมาเอาตัวมายืนดิครับเอาตัวมายืนสิครับเอาตัวมายืนดิ อ่าค่อยๆลดเครื่องยนต์อ๋อมดึงเบรกเบรกไม่เครื่อง ดี ดีมากเบรกดับเครื่องโอ้ลื่นลื่น
ลื่นครับ
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
รองเท้าผมลื่นเมื่อกี้ ดีก้นไม่จ้ำพื้น
อ่า ดีดีโชคดี รองเท้าดอกเป็นไงไม่ใหญ่เหรอหรือว่าไง
ครับผมดอกไม่ใหญ่ครับเป็นรองเท้าวิ่งครับอาจารย์
โอ้ย อ๋อ สนามมันเปียกน้องหญ้ามันเป็นหญ้า
ครับผมเนี่ยครับ
โอ้โห
แล้วไม่มีดอกเลย
โอเค
เพราะฉะนั้นมันต้อง flare แบบพอดีพอดี อ่า แต่ว่าตอน take off อ่ะก็หมายความว่าอาจารย์ก็ต้องวิ่งเร็ว ไม่ใช่แบบวิ่งอย่างนี้เราก็ไป มันก็ต้องแบบ keep energy ให้ wing พอ wing มันมี energy มัน แบบลอย
ก็ตอนบนฟ้า reflex กับกับไฮบริดหรือว่า
ก็
reflex กับ
ก็ reflex มันจะเดินไปข้างหน้าเร็วกว่าร่มมันจะ stable กว่า
เอฟ วัน เป็น reflex ไหม
reflex แต่ว่าของเดี๋ยวนี้ร่มมันเป็นสมัยใหม่แล้วส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมี rolling
อ๋อ
rolling pitching ของอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์ เรียกว่าแทบไม่มี rolling เลยคืออาจารย์ปล่อยมือเสร็จมันมันนิ่งเลย อันนี้คือ ร่มข้อดีของไฮบริด
เนี่ยลง
ที่เป็นคลาสสิกก็จะไม่ไม่ rolling แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นร่ม
ลงไม่จับ control เนี่ย
reflex ที่เป็นแบบหยุดไปมันจะมี rolling คืออาจารย์เลี้ยวเสร็จแล้วอาจารย์ค้างมันจะ